เอาละครับเริ่มครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังนอริชมีการปรับ ไอด้าลงมาแทนลีสเมรูนะฮะอดัมไอด้าก็เป็น กองหน้าอีกคนนึงนะครับ ที่ฟอร์มกำลังดี แต่ว่าเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซครับได้ครองบอลก่อนนะครับในครึ่งหลัง โอ้โหเล่นกันได้ดีครับ ยกมาลูกนี้กุเอฮี คุยาเต้ นอริชต้องเดินหน้าเอาบอลคืนมาแต่ว่าแกะเพสได้ดีครับสำหรับทางด้านคริสตัลพาเลซบอลอยู่ที่เบนเทเก้กลับมาคาราเกอร์โอ้โหแล้วดูชิง one-two กันครับ บอลของทางด้านปติกเวล่านี่เรียกว่าเท้าสู่เท้าที่ดีจริงๆเลยนะครับ บอลกลับมาวิลฮิล นอริชเอาได้เลยครับบอลอยู่ที่คิวมัวตรงที่อดัมไอด้าจะแทงเร็วเลยครับจะให้ปุกกี้นะแต่ว่าโดนตัดไป คริสตัลพาเลซมาลูกนี้ที่ซาฮาตรงกลางซาฮาเลี้ยงมาตรงนี้ยังไงโอ้โหวิลเฟรดซาฮา ส่งบอลเข้าตะข่ายเลยครับ วิลเฟรดซาฮาลูกนี้โซโล่เดี่ยวได้สุดยอดจริงๆฮะ กองหลังตรงนั้นเอาไม่อยู่สักคนเลยครับ คริสตัลพาเลซออกนำห่างไปอีกครับ2-0นี่ฮะแหวกมาเลยครับใครจะคิดว่าเขาจะแหวกอย่างนั้น ลูกนี้ฮะ แล้วเข้าไปดวลกับทีมครูยิง บอลนี่เลียดเสียบ ข้างตะข่ายเลยนะครับ2-0ทำยังไงครับนอริชแมตช์นี้จะมีแต้มหรือเปล่า ขึ้นมาที่แบนเดอร์ วิลเลียม ที่ปุกกี้ เกกับมานอร์แมน นอริชพยายามขึงอยู่นะครับ ฮิราชิก้ามันแบนดอนวิลเลียมตรงนี้วนหาเพื่อน กลับมาที่คิวมัวยกมาตรงนี้จะให้ปุกกี้แตะเร็วให้อาด้าครับแต่ว่าติด คริสตัลพาเลซจะสวนขึ้นมา ยกโอคริสตัลพาเลซตั้งบอลก่อนครับเอาชัวร์ นี่แค่ one-two ของคริสตัลพาเลซนี่เป็นจุดเด่นจริงๆแต่ว่าลูกนี้โดนตัดไปได้ นอริชปุกกี้จะจ่ายเร็วแต่ว่าบอลเร็วของทางด้าน นอริชนี่ยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับทำให้โอกาสนี้ เสียไปหลายครั้งเลยครับจากการโดนตัดบอล คริสตัลพาเลซเอ้าตัดได้ครับทางด้านนอริชมากิวมัวปุกกี้ลูกนี้มีไอด้าวิ่งทำทางไอด้าวิ่งตรงนี้แล้วยิงโอ้โห ตามมาแล้วครับหนึ่งลูกจากอาดัมไอด้า ลูกนี้อดัมไอดานี่วิ่งตีคู่ไปกับ กองหลังของทางคริสตัลพาเลซครับ แล้วยิงสวนผู้รักษาประตูไป ลงมาไม่ทันไรเลยครับอดัมไอดาเป็น super sub หรือเปล่าแมตช์นี้ ทำเป็น1ประตูแล้วฮะดูครับชาร์ปทางปุกกี้ แทงมาลูกนี้ครับหลุดพอดีตรงนั้นนะฮะเป็น โอ้โห เบอร์6ของทางด้าน คริสตัลพาเลซนะครับเวฮี ไม่ทันนะครับเปเตเวล่าไม่พอใจลูกนี้ ของลูกทีมฮะ แต่ยังนำอยู่นะครับคริสตัลพาเลซ นาทีที่63ฮะ ต้องดูว่าจะมีเป๋หรือเปล่าครับสำหรับทางด้านคริสตัลพาเลซบอลอยู่ที่เบนเทเก้ จ่ายมาลูกนี้ที่โอ้โดนตัดไปอีกแล้วครับ ตอนนั้นนอริชจะทำเกมเร็วขึ้นมาที่อดัมไอดาผู้ทำประตูอดัมกลับมาที่วิลเลียม กลับมาที่คิวมัวแทงลูกนี้ให้จอซาเจนหลุดมาโอ้โหยิงลูกนี้ต้องเป็น super save ของทางด้านกวยต้าเลยครับ จอซาเจนหลุดมาทางด้านขวาแล้วฮะ ดูภาพช้า โอ้โห ตรงนั้น มีอยู่หลายคนเลยนะครับแต่เป็นโกครับที่ปัดออกไปเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้ครับทางด้านนอริชซิตี้เป่านะอยู่ที่เดอรอนนะครับตัวสูงใหญ่แล้วเปิดมาตรงนี้ไม่ตรง เป้าหมายเท่าไหร่ครับ โดนเคี่ยวมา เก็บได้ที่นอร์แมนจ่ายให้ปุกกี้ดึงกลับมาโอ้นอร์แมนวิ่งสอดขึ้นไปตรงนี้ยังไงโอ้โห มาเตียสนอร์แมนครับกลางรับ ทำชิ่งกับปุกกี้วิ่งสอดขึ้นไปได้ดีครับแล้วยิงด้วยซ้าย เข้าไปเลยครับนอริชซิตี้ตีเสมอได้สำเร็จนะ โอ้โหตรงนี้ครับ ปุกกี้ดึงกลับมาแล้วจ่ายให้ คนที่วิ่งสอดขึ้นไปอย่างนอร์แมนครับยิงด้วยซ้ายตรงนั้น โอ้โห ตามมาได้แล้วฮะเกมเท่ากันแล้วครับ2-2แมตช์นี้ผลจะออกยังไงนี่ยังไม่รู้เลยนะฮะ นาทีที่69เท่านั้น ขึ้นมาใหม่ครับทางด้าน เบนเทเก้โดนตัดไป กลับมาที่คุยาเต้ ทางด้านนอริชเหมือนจะเข้าบอลเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าลูกนี้มาที่ซาฮาได้เฟสซาฮาหลอกอีหูผ่านไปอีกได้แล้วซาฮากลับมาที่คุยาเต้แต่โดน double team อยู่กลับมาวิฟิต วิวฮิวเอาจ่ายลูกนี้แทงมา ดีครับที่ลึกไปถึงทีมครูฮะ นอริชตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับเดรอน ใจเข้าในมาที่นอร์แมน แม็กซ์ซารอน รอนมาที่ปุกกี้ ตีโมปุกกี้ครับ จ่ายกลับมาที่นอร์แมน กิลมัวอดัมไอด้ายังไงตรงนี้แล้วมีตัววิ่งสอดมาอย่างบิลลี่กิลมัวตรงนี้ยังไงกิลมัวโอ้โห แต่ว่ายิงตรงกวยต้านะครับโกของคริสตัลพาเลซไป โอ้จังหวะเมื่อกี้มันจังหวะทองเหมือนกันนะ แล้วคริสตัลพาเลซครับจะสวนขึ้นมา ยังสวนไม่ได้กลับมาตั้งเกมใหม่ครับที่จูเอลบอร์ดกัปตันทีม เล่นอยู่กับกุยฮีตรงนี้ถึงโอลิเซ่โอ้โหเล่นกับคาราเกอร์ 2-1 ตรงนี้โอลิเซ่พยายามวนอยู่โอ้โหแล้วหลอกทางด้านเบนดอนไปด้านวิลเลียมตรงนี้คาราเกอร์โอ้เข้าบอลลูกนี้ ทางด้านเดรอนกรรมการ เรียกเป็นจุดโทษครับโอ้โหลูกนี้ฮะ VAR ส่งสัญญาณมาครับว่าทางด้านเดรอนเนี่ย ทำฟาวล์คอนเนอร์คาราเกอร์ตรงนี้ครับโอ้โห คอนเนอร์คาราเกอร์ถึงกับตัวปิวไปเลยเอาเลยฮะนาทีที่80ทางด้านนอริช เสียจุดโทษ ซันพาเลซเปลี่ยนตัวครับเอามาเตต้าลงมาแทนเบนเตเก้ นอริชก็เปลี่ยนครับ เอาเคนนี่แม็กลีนลงมาแทนบิลลี่กิลมัวนะฮะ มาลุ้นตรงนี้กันก่อนครับจุดโทษยังไงวิลเฟรดซาฮาเจอกับทีมครูวิลเฟรดซาฮาวิ่งเข้ามายิงโอ้โห ทีมครู super save ฮะ ยิงไปทางซ้ายมือของ เกมครับโอ้โหเอ้าเป็นชนเสานะฮะโอ้โหเฟรดซาฮายิงออกไปเองครับชนเสา นี่ครับโอ้โหรอดตัวไปครับสำหรับทางด้านนอริชซิตี้แล้วก็ทางด้านเดอรอนก็รอดตัวไปครับเหลือไป นอริชครับขึ้นมาใหม่ครับอยู่ที่ราชิก้า ตอนนี้โมเมนตัมจะมาหาเขาแล้วหรือเปล่าโอ้โหแต่อาดัมไอด้าครับ ทำบอลยาวไปอีกแล้วฮะ ตอนนี้หลายคนนะฮะทำบอลยาวนะนอริชซิตี้ ตัวตรงนี้ออกมาที่วิฟิซาฮาเอาแม็กแอรอนได้หรือเปล่าโอ้โหเกือบไปครับแต่ทางนี้แม็กซ์อารอนตัดไว้ได้ฮะ จะสวน one-two มานอริชซิตี้สวยครับตัวนี้ราชิก้ามีพื้นที่กระชากไปแต่กูเอฮีมาแล้วเอายังได้อยู่ไหมโอ้โห แล้วบอลลูกนี้ออกไปเป็นโอ้โหเป็นโกคิกของทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับ ดีที่86ไปแล้ว คริสตัลพาเลซเล่นสั้นมาครับ เล่นอยู่ที่กูยาเต้ กลับมามิเชลกุแล้วก็กูเอเฮีย วิว นี่ครับค่อยๆเจาะสั้นมาเรื่อยๆครับพิวๆมาดีคาราเกอร์จ่ายลูกนี้จะทำชิงกับเป็นเทเก้ที่เป็นมาเตต้านะครับเพิ่งลงมามาเตต้า วิ่งขึ้นไปยังไม่ได้ครับ มาเตต้า เข้ามาที่วิวมาที่คูยาเต้ตรงนี้ข้างหน้ามีวิลเฟซาฮายังไงโอ้โหไม่ถึงครับ ยาวไปหน่อยครับ ก็ทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีเท่านั้นครับ นอริชทำการเปลี่ยนตัวเอาปุกกี้ครับวันนี้ทำไป2 แอสซิสต์ ออกไปนั่งก่อนครับแล้วให้ตัว สดอย่างคริสตอสซอลิสลงมาครับดูว่า4นาที จะมีผลอะไรหรือเปล่าครับเลนซันมาที่ฮันเล่ มาที่แม็กซ์ซอลอนมานอร์แมน แมสเชสนอร์แมนนอร์แมนกลับมาแม็กเลนจ่ายเอาลูกนี้จ่ายไม่ดีครับที่เฟสซาฮากลับมาที่คาราเกอร์ลูกนี้เกือบถึงครับมาเตต้า แล้วยกไหมลูกนี้โอ้โห วิ่งไปราชีก้าแต่ว่ายังไง โอ้กรรมการว่า เป็นลูกล้ำหน้าครับ ทางด้านราชิก้าครับน่าจะเป็น จังหวะสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับทดเวลาบาดเจ็บมาแล้วบวก3โอ้อีกแค่4วิเท่านั้น ยกขึ้นมาคริสตัลพาเลซที่โอลิเซ่กระชากขึ้นมาดวลกับแบรนดอนวิลเลียม โอลิเซ่จ่ายเข้ามาตัดมาแต่ว่าโดนทานเดอรอนตัดไว้ราชิก้าแล้วก็หมดเวลาผู้ ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาแมตช์นี้จบลงด้วยสกอร์2-2ครับเป็น1แต้ม แต่ว่ามันเป็น1แต้ม ที่สำคัญของนอริชซิตี้เช่นกันเลยนะครับ
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์แรกของทางด้าน Norwich City ที่เจอกับ Crystal Palace เสมอกันไป2-2ทำให้แมตช์นี้ Norwich City บวกเพิ่มมา1คะแนน ทำให้ตอนนี้พวกเขามีแต้มทั้งหมด17คะแนนแล้วครับเรามาดูกันครับว่า Mission at Norwich จะสำเร็จหรือไม่และที่ผ่านไปไม่ได้ก็คือแมตช์นี้เดรอนทำฟอร์มได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แมตช์หน้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mission at Norwich หรือภารกิจลับฉบับ Norwich City ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ครับ